สวัสดีครับท่านผู้ชม วันนี้เรามีสกู๊ปพิเศษมาให้ดูกันครับ เกี่ยวกับเรื่องของฝั่ง Android และ iOS หลังจากที่ Apple ได้เปิดตัว iPhone 6 และ iPhone 6 Plus ไปครับ ซึ่งถือว่ามีขนาดหน้าจอใหญ่ที่สุดของฝั่ง iOS นะครับที่เคยมีมา เพื่อหวังจะดึงดูดผู้ที่ชอบใช้สมาร์ทโฟนจอใหญ่กลับมานะฮะ หลังจากที่ก่อนหน้านี้ต้องเสียลูกค้าไปหลายรายเลยครับ เนื่องจากขนาดที่เล็กกว่าของทางฝั่ง Android หลายๆรุ่นนะฮะ ซึ่งตอนแรกครับดูเหมือนว่ายอดขายของ iPhone 6 และ iPhone 6 Plus จะพุ่งกว่ารุ่นก่อนเสียด้วยนะฮะ แต่ล่าสุดจากผลการสำรวจของ Consumer Intelligence Research Partner ครับหรือว่า CIRP ชี้ให้เห็นว่าการมาของ iPhone 6 และ iPhone 6 Plus ครับ ดูเหมือนจะดึงดูดใจชาว Android ให้เปลี่ยนมาใช้ iPhone ได้น้อยกว่าสมัยของ iPhone 5s เสียอีก โดยจากสถิติที่ทำการสำรวจมาครับ พบว่าผู้ใช้ iPhone หน้าใหม่ที่ย้ายมาจากฝั่ง Android ครับ มีเปอร์เซ็นต์เพียง 12% เท่านั้นในเดือนกันยายนปีนี้นะฮะ เมื่อเทียบกับปีที่แล้วในเดือนเดียวกันครับ พบว่ามีสาวกย้ายฝั่งมาถึง 23% ซึ่งเป็นที่น่าแปลกใจมากนะครับ ว่าขนาดที่ใหญ่ขึ้นของหน้าจอ iPhone นั้น ไม่ได้ส่งผลต่อกลุ่มผู้ใช้ Android แต่อย่างใดครับ แต่กลับส่งผลต่อผู้ที่ใช้ iPhone แต่เดิมอยู่แล้วแทนอีกเสียด้วยนะฮะ คาดว่าเหตุที่ชาว Android ไม่ได้ให้ความสนใจมากนะครับ เนื่องจากขนาดหน้าจอของ iPhone ที่ใหญ่ขึ้นนั้น มันมีขนาดหน้าจอแบบนี้ในฝั่ง Android จำนวนมากอยู่แล้วครับ แถมมีในทุกช่วงราคาอีกด้วยนะฮะ จึงไม่ค่อยจะเห็นประโยชน์ของการเปลี่ยนไปใช้ iPhone ที่ราคาแพงกว่าอย่างเห็นได้ชัด และจากผลการสำรวจจะพบว่ากลุ่มของผู้ใช้ iPhone เดิมนั้นครับ จะเลือกใช้ iPhone 6 เสียเป็นส่วนใหญ่ครับ ไม่ค่อยจะข้ามไปใช้ iPhone 6 Plus ที่มีขนาด 5.5 นิ้วด้วยนะฮะ ส่วนทางกับผู้ใช้ทาง Android ครับ ที่ถ้าเปลี่ยนไปใช้ iPhone แล้วเนี่ยก็มักจะเลือกที่จะใช้ iPhone 6 Plus แทนนะฮะ คาดว่าส่วนหนึ่งน่าจะเกิดมาจากความเคยชินและรสนิยมส่วนตัวอยู่แล้วครับ และนี่เป็นเพียงจุดเริ่มต้นครับ ยังไงก็ต้องดูกันยาวๆครับว่า iPhone 6 และ iPhone 6 Plus จะได้รับความนิยมอย่างต่อเนื่องหรือไม่ หรือว่าจะเป็นกระแสเพียงในช่วงแรกๆเท่านั้นครับ แต่ถ้าเพื่อนๆมีความคิดเห็นยังไงกด Subscribe Channel ของเราใน YouTube ครับ พิมพ์ SPECPHONE TV แล้วก็ Subscribe นะครับ เพื่อจะได้เข้ามาคุยกันนะสวัสดีครับ